เคยเห็นภาพนักกีฬากระโดดสูงที่ทิ้งตัวลงบนเบาะหนาๆไหมครับ หรือเคยสงสัยไหมว่าทำไมถุงลมนิรภัยถึงช่วยชีวิตเราในอุบัติเหตุได้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาทางฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังการลงจอดอย่างนุ่มนวลและการรอดชีวิตจากการตกกระแทกกันครับ
เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราจะเริ่มจากการทดลองง่ายๆ ที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ แต่จริงๆ แล้วมันซ่อนหลักการสำคัญเอาไว้ คำถามก็คือทำไมไข่ฟองนี้ถึงไม่แตก
จากการทดลองง่ายๆ ที่เราเห็นเมื่อกี้ โอ้โห ผลลัพธ์มันต่างกันคนละเรื่องเลยนะครับ เมื่อปล่อยไข่ลงบนพลาสติกแข็ง แน่นอนว่าแตกละเอียดเลย แต่พอปล่อยลงบนฟองน้ำนุ่มๆ มันกลับรอด ทั้งๆที่ก็ปล่อยมาจากความสูงเท่ากันเป๊ะๆ เฮ้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ความลับข้อแรกเลยนะครับ มันง่ายกว่าที่คิดครับ อยู่ที่การชะลอความเร็วนี่เอง
คืออย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะตกบนพื้นแข็งหรือพื้นนุ่ม เป้าหมายสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลย นั่นก็คือการทำให้ไข่หยุดนิ่ง คือเปลี่ยนสถานะจากที่กำลังเคลื่อนที่ให้กลายเป็นหยุดสนิทครับ
และนี่แหละครับคือจุดแตกต่างข้อแรก บนพื้นผิวแข็งๆเนี่ย การหยุดที่ว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วแบบปั๊บเดียวหยุดเลย แทบจะในทันทีทันใดเลยครับ
แต่ในทางกลับกันพอเป็นพื้นผิวนุ่มๆ อย่างฟองน้ำหรือผ้าที่ใช้ในการทดลอง มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเบาะ ค่อยๆ ยืดเวลาในการหยุดออกไปทำให้กระบวนการทั้งหมดมันช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
เอาละครับ พอเราเห็นภาพจากการสังเกตแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันในเชิงฟิสิกส์ดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คำศัพท์สำคัญคำแรกที่เราต้องรู้จักกันเลยนะครับ คือ แรงดล หรือ impulsive force พูดง่ายๆ มันคือแรงกระแทกแบบจังๆ ที่พุ่งขึ้นไปสูงสุดในช่วงเวลาสั้นจู๋ของการชน และไอ้แรงตัวนี้แหละครับ คือตัวร้ายที่ทำทุกอย่างพัง
ส่วนอีกคำหนึ่งคือการดลหรือ impulse ครับ อันนี้ให้ลองนึกภาพว่ามันคือปริมาณการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ทั้งหมดที่ต้องใช้เพื่อจะหยุดวัตถุชิ้นนั้น มันคือผลรวมของแรงที่กระทำคูณกับช่วงเวลานั่นเองครับ
ดังนั้นจุดที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันอยู่ในประโยคนี้เลยครับ ฟังดีๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมที่เท่ากัน สามารถเกิดขึ้นได้จากแรงขนาดมหาศาลในเวลาสั้นๆ ก็ได้ หรือจะใช้แรงขนาดน้อยๆ แต่ค่อยๆทำในเวลาที่ยาวนานกว่าก็ได้ โอ้โห นี่แหละครับ กุญแจของเรื่องทั้งหมดเลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เรามาดูเรื่องการดลในรูปแบบของกราฟกันดีกว่าครับ
เห็นไหมครับ พอเป็นการกระแทกบนพื้นแข็ง กราฟมันจะพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลย สูงมาก ซึ่งหมายถึงแรงมหาศาล แต่ว่ามันเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวจริงๆ ฐานของกราฟจะแคบมาก แต่พอมาดูการกระแทกบนพื้นนุ่ม โอ้โห กราฟมันเตี้ยลงเยอะเลยครับ ซึ่งหมายถึงแรงที่น้อยกว่ามาก แต่ว่าฐานของมันจะแผ่กว้างออกไป คือใช้เวลานานขึ้นนั่นเอง
และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ ถึงหน้าตากราฟจะต่างกันลิบลับ แต่ถ้าเราลองคำนวณพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมด ซึ่งก็คือการดลที่เราคุยกันไป ปรากฏว่ามันเท่ากันเป๊ะเลย เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่ทำให้ไข่หยุดน่ะมันเหมือนกัน แต่วิธีที่ไปถึงตรงนั้นน่ะต่างกันสุดขั้วเลย
พอเข้าใจหลักการแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรากลับมาดูกันว่า แล้วทั้งหมดนี้มันช่วยให้เรารอดชีวิตจากการชนได้ยังไง
กลับมาที่เรื่องไข่ของเราสรุปได้ง่ายๆ 3 ข้อเลยครับ ข้อแรก ฟองน้ำมันช่วยซื้อเวลา มันยืดเวลาให้ไข่ค่อยๆ หยุด ข้อ 2 พอเวลามันนานขึ้น แรงกระแทกสูงสุด หรือแรงดลที่เป็นตัวร้าย มันก็ลดลงฮวบเลย และข้อสุดท้าย แรงที่ลดลงมาแล้วเนี่ย มันเบาเกินกว่าจะทำให้เปลือกไข่แตกได้ ไข่ก็เลยรอด ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ
แล้วหลักการเดียวกันเป๊ะๆนี่แหละครับ ถูกเอาไปใช้ในเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบตัวเราเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ถุงลมนิรภัยในรถ โครงสร้างรถที่ออกแบบมาให้ยุบตัวได้เพื่อซับแรง ไปจนถึงหมวกกันน็อกที่เราใส่ สนับเข่าสนับแข้งของนักกีฬา หรือแม้กระทั่งถุงมือหนาๆของคนรับลูกในกีฬาเบสบอล ทั้งหมดเนี้ยใช้หลักการเดียวกันเลย คือการยืดเวลา
มีคนเคยเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากเลยครับว่า อุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือเครื่องช่วยชีวิตไข่ดีๆ นี่เอง เพราะหน้าที่เดียวของมันก็คือการทำให้การชนน่ะมันเกิดขึ้นช้าลง นานขึ้น เท่านั้นเองครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย
เอาละครับ พอเรารู้ความลับนี้แล้ว ผมว่าต่อไปนี้เวลาเรามองไปรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นพื้นรองเท้าวิ่งนุ่มๆ หรือพวกวัสดุกันกระแทกในกล่องพัสดุ เราจะเริ่มเห็นฟิสิกส์ข้อนี้ ซ่อนตัวทำงานอยู่ในแทบจะทุกที่เลยแหละครับ ลองไปสังเกตกันดูนะครับ